รีวิว Q&A หลังจากที่เพื่อนหลายคนถามมาเยอะมากว่าตอนนี้มันเป็นไงบ้างสำหรับเจ้าตัว Honor X8 ในปี สองพันสี่ ที่พีซื้อมากับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ วันนี้พีจะมาผมสรุปว่า Q and A กับคำถามต่างๆที่เพื่อนหลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากสำหรับเจ้าตัวนี้ของตัว Honor นะครับผม X8 ว่าเป็นไงบ้างกับราคาตัวนี้บอกเลยว่ามันสุดจริง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ คำถามมีอยู่ว่าคำถามแรกคือประกันตัวนี้ยังมีไหมเป็นเครื่องศูนย์ไทยแกะกล่องไหม ก็คือพีแกะกล่องพีสั่งซื้อด้วยเงินของพีผมแกะกล่องมาก็เป็นเครื่องใหม่ประกันก็คือเกือบปี ประกันถึงประมาณเดือนสามผมยี่สิบแปดเดือนสามที่พีโทรเช็คกับทางศูนย์ที่เป็นวางจำหน่ายนี่นี่ศูนย์นี้นะผมพีโทรเช็คเช็คนะครับผมแล้วก็เช็คผ่านตัวไลน์ด้วยถือว่าประกันเกือบจะเต็มแล้วก็เครื่องคือมันแกะกล่องใหม่มีสายชาร์จมีหัวชาร์จซึ่งถ้าใครแกะกล่องไปพยายามชาร์จทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะเพราะว่าแบตมันหมดนะครับผมซึ่งพีเปิดเครื่องมาแล้วอัพเป็น Android เวอร์ชันสิบสาม ด้วยถือว่าตัวนี้หายห่วงครับ ROM ลื่นมากชิปถือว่าดีมากครับผม Snapdragon หกแปดศูนย์กับราคา สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแรมหกจิกกับรอมหนึ่งสองแปดบอกเลยว่าคุ้มมากครับ body มีความสวยจริงนะตัวนี้เห็นไหมเห็น body ไหมมันสวยจริงคือเป็นอะไรที่ work มากครับหน้าจอ Full เอช ดี Plus แบบจุดเข้าไปหรือว่าแบบ dot เข้าไปหรือว่ากล้องเจาะรูครับด้านหลังครับผมด้านหลังคือกล้องหกสิบสี่ล้านพิกเซล ultra wide คือห้าล้านกล้องหน้าเจาะรูตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงสามารถถ่ายสูงสุดในการใช้งานถึงสปีถือว่าเพียงพอครับกล้องหน้าบอกเลยว่าใช้งานโอเคนะผมตัวนี้เล่น Facebook และ ไอ จี ในการปรับตัวนี้บอกเลยว่า refresh ของหน้าจอ touch ดีมาก อาร์ โอ วี หกสิบ เฟรมกลางๆต่ำๆถือว่าลื่นมากครับ พับ จี Mobile ถือว่ากลางๆต่ำๆเพียงพอ เอช ดี แล้วก็เกม Genshin Impact ปรับประมาณต่ำๆแล้วก็กลางๆถือว่าโอเคครับ Free Fire ปรับสูงสุดได้สบายบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่ใช้งานได้หนึ่งตัวแต่คุณภาพบอกเลยว่าจัดเต็มมีหูฟัง สามจุดห้า ครับผม body คือสวยงามมากครับเป็น body อลูมิเนียมซึ่งบอกเลยว่าหลังจากที่พี่ใช้งานตัวนี้มาเป็นตัวที่ครบจบแน่นอนครับคุ้มมากบอกเลยว่าพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาสั่งซื้อเองจ่ายเงินเองเช็คประกันเองครับประกันคือศูนย์ไทยแน่นอนนะครับเป็นเครื่องศูนย์ไทยแล้วก็พยายามแกะกล่องมาก็ชาร์จทิ้งไว้มาหนึ่งชั่วโมงแล้วมาเปิดเครื่องเนาะเพราะว่าแบตหมดนะครับบอกเลยว่าพีใช้งานมาถือว่าลื่นมากครับเล่น TikTok เล่น Facebook เล่น ไอ จี แอปธนาคารก็ในปีนี้ Android เวอร์ชันสิบสี่ เป็นตัวนี่ครับพี่ให้ดูเลยว่า Android เวอร์ชันไหนครับซึ่งหลายคนถามมาเยอะครับนี่ครับเป็น Magic โอ เอส เจ็ดจุดหนึ่ง เป็น Android เวอร์ชันสิบสาม ครับบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริงสปีถือว่ามันโอเคมากกล้องหน้ากล้องหลังที่พี่ไปถ่ายรูปมาเป็นสมาร์ทโฟนที่กล้องถือว่าใช้งานได้โอเคมากครับนี่ครับรู้สึกว่า happy มากครับผมสำหรับตัวนี้ที่พี่ได้มามีเคสในกล่องมีหัวชาร์จมีสายชาร์จชาร์จตัวนี้คือ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์เป็น Super Charge ของ Honor ด้วย ถือว่าสุดจริงครับยืนยันเลยว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงที่พีซื้อมากับราคา สองพัน นะผม เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ